สภาพแวดล้อมต่างๆที่อยู่ในรอบตัวเด็ก จะต้องละเอียดอ่อน มีความดีเหมาะสมมีความสวยงามตอบสนองต่อเด็ก สวัสดีครับผมอมรินทร์ พันวิไลผู้อำนวยการโรงเรียนโสตศึกษาอนุสารสุนทรสอนคนหูหนวกจังหวัดเชียงใหม่นะครับครับสำหรับการที่รู้จักการศึกษาวอลดอร์ฟได้อย่างไรนั้นนะครับ ครับผมได้ไปดำรงตำแหน่งผู้บริหารศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำพูนนะครับซึ่งไปในฐานะบทบาทหน้าที่ของผู้บริหารนะครับก็ไปทำงานในศูนย์การศึกษาพิเศษซึ่ง เป็นการให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มนะครับสำหรับเด็กพิการทุกประเภทเพื่อส่งต่อเข้าสู่โรงเรียน เฉพาะความพิการหรือโรงเรียนจากการเรียนร่วมเรียนรวมต่อไปนะครับซึ่งส่วนใหญ่เด็กที่พบจะเป็นเด็กที่มีสภาพความพิการที่หลากหลายและมีสภาพที่รุนแรงนะครับการจัดการศึกษาในศูนย์การศึกษาพิเศษนั้นน่ะ เท่าที่พบไปเห็นนั่นก็คือว่าส่วนใหญ่ก็มีหลายมิติ มิติในเรื่องของที่เห็นชัดก็คือในการฟื้นฟูสมรรถภาพความพิการของเด็กซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นมิติของนักวิชาชีพอย่างเช่นนักวิชาชีพกิจกรรมบำบัดกายภาพบำบัดซึ่งจะมีความโดดเด่น และมีความจำเป็นสำหรับเด็กกลุ่มนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับ พอไปรับตำแหน่งปุ๊บเนี่ยพอไปเจอสภาพตรงนี้ก็มองหามิติของการศึกษาสำหรับเด็กกลุ่มนี้ โดยส่วนใหญ่แล้วนักศึกษาที่จบจากสถาบันอุดมศึกษาเนี่ย ไม่มีประสบการณ์นะ ใช้คำว่าไม่ขาดประสบการณ์ในการทำงานกับเด็กซีเวียเลยก็ว่าได้ครับเด็กพิการรุนแรงเลยก็ได้เพราะว่านักศึกษาที่อยู่ในสถาบันอุดมศึกษาส่วนใหญ่ก็จะไปฝึกสอนในโรงเรียนซึ่งเด็กส่วนใหญ่นะก็จะมีสภาพของการที่เรียนได้เรียนในสภาพโรงเรียนแต่เด็กที่อยู่ในศูนย์การศึกษาพิเศษนั้นเป็นสภาพที่รุนแรงนะครับ ผู้ที่คิดค้นขึ้นมาก็คือดร.รูดอล์ฟ สไตเนอร์คิดขึ้นมา ซึ่ง ซึ่งท่านอาจารย์ก็ว่าน่าจะเหมาะสมและใช้ได้กับเด็ก พิเศษในศูนย์การศึกษาพิเศษของเรา ที่จะเห็นได้ชัดก็คือว่าการศึกษาวอลดอร์ฟ ได้พูดถึงองค์ประกอบของความเป็นมนุษย์นี่เป็นมิติที่หนึ่งที่การศึกษาวอลดอร์ฟว่า ซึ่งมันก็เป็นธรรมชาติที่มีความเป็นจริง ในเรื่องมนุษย์จะต้องมีจิตวิญญาณ มนุษย์จะต้องมีสภาพความรู้สึกมีจิต และมีเรื่องของกาย กายนี่หมายถึงว่าสภาพร่างกายและรวมถึงสติปัญญาด้วยสมองการทำงานของสมองตรงนี้นะครับ มันก็ครอบคลุมในเรื่องของธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ สภาพแวดล้อมต่างๆที่อยู่ในรอบตัวเด็ก จะต้องละเอียดอ่อน มีความดีเหมาะสม มีความสวยงามตอบสนองต่อเด็ก เด็กเปรียบเสมือนผ้าขาว นะครับ เด็กเปรียบเสมือนผ้าขาวทุกสิ่งทุกอย่างที่รอบตัวเด็ก จะมีความละเอียดอ่อนที่เหมาะสม ดังนั้นความจริงความงามและ ความดีนะครับ จึงเป็นส่วนสำคัญที่จะอยู่รายรอบตัวเด็ก เด็กจะสมบูรณ์ ดังนั้น การศึกษาวอลดอร์ฟเมื่อนำมาใช้ในการศึกษาเป็นฐานในความคิด ในการที่จะพัฒนาการศึกษาก็คือว่า เราจะเน้นในเรื่องธรรมชาติของความเป็นมนุษย์นะครับ ดังนั้นจะว่าไปก็คือว่าการศึกษาวอลดอร์ฟให้ความสำคัญกับ องค์ประกอบองค์รวมทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเด็ก รวมทั้งตัวเด็ก ทุกอย่างจะ มีความสำคัญเชื่อมสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน ไม่ได้เฉพาะครูดี แต่ผู้ปกครองต้องดี ผู้ปกครองต้องเป็นแบบอย่าง ครูต้องเป็นแบบอย่าง ผู้บริหารต้องเป็น ดังนั้นมิติของการศึกษาวอลดอร์ฟก็คือมองแบบองค์รวมทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบดีที่สุด สวยงามที่สุดและเป็นจริงที่สุด ดังนั้นเด็กถึงจะเติบโตด้วยความสมบูรณ์แบบนะครับ ดังนั้นการศึกษาวอลดอร์ฟถ้ามองไปแล้วคือมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อการที่จะพัฒนาการจัดการศึกษา โดยเฉพาะหากเราจะใช้คำว่าการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ดังนั้นทุกๆคนที่เกี่ยวข้องควรจะรู้จักธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ และทำงานกับมนุษย์ อย่างถูกต้องจึงจะถือว่าเป็นการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ